การทำสัญญากู้ยืมเงินแทนคนอื่นโดยที่ตนเองไม่เคยได้รับเงินกู้เลยสามารถต่อสู้คดีได้จริงไหม ตรงนี้ก็ต้องถือว่าบางครั้งการกู้ยืมเงินนะฮะคนที่กู้ก็ไม่ได้ทำสัญญาแต่ไอคนที่ไปทำสัญญาดันไม่ได้รับเงินกู้ปัญหาจึงเกิดขึ้นมาว่ากรณีมีการฟ้องร้องต่อสู้คดีกันนะฮะว่ากรณีคนทำสัญญากู้ไม่ได้รับเงินตามสัญญาสามารถต่อสู้ได้ไหมหรือเป็นการทำสัญญากู้ยืมเงินแทนคนอื่นที่เป็นการไปทำค้ำประกันหนี้เขาตรงเนี้ยต้องรับผิดชอบด้วยเหรอนะฮะแล้วกรณีว่ามีการต่อสู้คดีกันหลักการกฎหมายเป็นยังไงพี่อานนท์ ในเรื่องการกู้ยืมเงินนะฮะโดยปกติประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 653 ก็มีการกำหนดไว้นะครับว่ากรณีกู้ยืมเงินเกินกว่า 2,000 บาท ถ้าไม่มีหลักฐานเป็นหนังสือลงลายมือชื่อผู้กู้เป็นสำคัญจะฟ้องร้องบังคับคดีไม่ได้ นั่นก็คือโดยปกติการต่อสู้ในศาลนะฮะศาลพิพากษายกฟ้องได้กรณีว่า 1. ไม่ได้ทำสัญญากู้ 2. สัญญากู้นั้นคนกู้ไม่ได้ลงลายมือชื่อนะครับ 3. การกู้ยืมเงินไม่ได้มีหลักฐานเป็นหนังสือ 4. กรณีว่ามีการทำสัญญากู้แต่ไม่ได้รับเงินจริง 5. ก็คือกรณีว่าไม่ได้เซ็นลายเซ็นปลอม 6 ก็คือเซ็นไปโดยกลฉ้อฉลโดนหลอกลวงไปเหล่านี้สามารถต่อสู้ให้ศาลยกฟ้องได้ แต่ในกรณีประเด็นที่ว่าการที่เราไม่ได้รับเงินกู้แต่เพียงแต่เราไปทำสัญญาให้คนอื่นไปทำสัญญาแทนคนอื่นโดยเราไม่เคยได้รับเงินกู้จริงต้องรับผิดตามกฎหมายด้วยเหรอในเรื่องนี้จะมีประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 350 นะครับได้มีการกำหนดในเรื่องการแปลงหนี้ไว้ โดยเบื้องต้นมาตรา 349 ก่อนนะครับเขาจะมีการกำหนดว่าเมื่อคู่กรณีที่เกี่ยวข้องได้ทำสัญญาเปลี่ยนสิ่งซึ่งเป็นสาระสำคัญแห่งหนี้ไซท่านว่าหนี้นั้นเป็นอันระงับสิ้นไปด้วยการแปลงหนี้ใหม่ เขาเรียกว่าการแปลงหนี้และมาตรา 350 เขาบอกว่าในกรณีว่า ลูกความกรณีแปลงหนี้ใหม่ด้วยการเปลี่ยนตัวลูกหนี้นั้น <laughs> โทษนะฮะจะทำเป็นสัญญาระหว่างเจ้าหนี้กับลูกหนี้คนใหม่ก็ได้แต่จะทำโดยขืนใจลูกหนี้เดิมหาได้ไม่ ตรงนี้ก็ต้องถือว่าเป็นการแปลงหนี้โดยเปลี่ยนตัวลูกหนี้ใหม่ก็ต้องถือว่ามีผลผูกพันนะครับไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนสาระสำคัญของหนี้นะครับตามมาตรา 349 เปลี่ยนสิ่งซึ่งเป็นสาระสำคัญ เปลี่ยนสิ่งยังไงครับนั่นคือกรณีว่าเปลี่ยนมูลหนี้จากหนี้ซื้อขายเป็นหนี้กู้ยืมเปลี่ยนหนี้กู้ยืมเป็นหนี้รับสภาพหนี้เปลี่ยนหนี้ก่อสร้างรับจ้างก่อสร้างเป็นหนี้กู้ยืมเงินหรือกรณีเปลี่ยนตัวลูกหนี้เขาเรียกว่าเปลี่ยนสิ่งซึ่งเป็นสาระสำคัญของหนี้กฎหมายอนุญาตให้ทำได้นะครับโดยเฉพาะกรณีเปลี่ยนตัวลูกหนี้เขากำหนดไว้ตามมาตรา 350 เลยนะครับว่าแปลงหนี้ใหม่ด้วยการเปลี่ยนตัวลูกหนี้นั้นจะทำเป็นสัญญา ระหว่างเจ้าหนี้กับลูกหนี้คนใหม่เลยก็ได้ ดังนั้นถ้ากรณีว่าหนี้ดังกล่าวนะครับมีหนี้เดิมจริงแล้วเราไปทำสัญญาเปลี่ยนนะฮะทำสัญญากู้ยืมเงินแทนลูกหนี้เดิมเขาก็ต้องถือว่าเป็นการทำสัญญาเปลี่ยนตัวลูกหนี้เป็นการแปลงหนี้ใหม่โดยเปลี่ยนตัวลูกหนี้ยกเว้นแต่ว่าหนี้ดังกล่าวนั้นคือไม่ได้มีอยู่จริงนะครับลูกหนี้ก็ไม่ทราบมาก่อนเลยว่าหนี้ดังกล่าวสมบูรณ์หรือไม่หรือมูลหนี้เดิมที่เราไปทำสัญญารับสภาพหนี้นั้นเป็นหนี้ผิดกฎหมายหนี้ที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายไม่มีมูลหนี้จริงเป็นหนี้หลอกๆเหล่านี้เราไปทำสัญญาแปลงหนี้โดยเปลี่ยนตัวลูกหนี้ไม่ได้เพราะหนี้เดิมมันไม่สมบูรณ์เรามาแปลงรับแทนมันไม่ได้อยู่แล้ว ในเรื่องนี้ก็มีฎีกาเกี่ยวกับเรื่องการแปลงหนี้โดยเปลี่ยนตัวลูกหนี้ไว้นะครับเป็นฎีกาที่ 9842/2542 การที่จำเลยยอมรับผิดในหนี้ที่บิดาจำเลยและเครือญาติมีต่อโจทก์ด้วยการทำสัญญากู้ยืมเงินโจทก์ตามฟ้องเป็นการแปลงหนี้ใหม่ด้วยการเปลี่ยนตัวลูกหนี้ทำให้หนี้เดิมระงับก่อให้เกิดหนี้ใหม่ระหว่างโจทก์กับจำเลย จำเลยมีความผูกพันต้องรับผิดชำระหนี้ให้แก่โจทก์ตามสัญญากู้ยืมเงินดังกล่าวจำเลยจะอ้างว่าไม่ได้รับเงินกู้ยืมไปจากโจทก์สัญญากู้ยืมเงินไม่สมบูรณ์จำเลยไม่ต้องรับผิดต่อโจทก์ตามสัญญากู้ยืมนั้นไม่ได้ นะฮะตัวคำพิพากษาของศาลฎีกาวางหลักไว้เลยว่าเราไม่ได้รับเงินแต่เราไปทำสัญญากู้ยืมเงินแทนพ่อแทนญาติเหล่านี้คุณต้องรับผิดฐานแปลงหนี้ตามมาตรา350นะฮะมีผลผูกพันทันที ดังนั้นก็เราก็ต้องมาดูนะฮะว่าการที่เราจะไปทำสัญญากู้ยืมเงินแทนคนอื่นเขาก็ต้องดูให้ดีนิดนึงเพราะถ้าเกิดเราทำไปแล้วเราอาจจะมีผลผูกพันตามสัญญาที่เราทำให้ไปไม่ว่าเราจะได้รับเงินกู้ตามสัญญาหนี้เราจะเป็นหนี้เขาอยู่ก่อนหรือไม่ถ้าคนอื่นเป็นหนี้เราไปทำสัญญายอมรับผิดเราต้องรับผิดตามสัญญานั้นฐาน แปลงหนี้โดยเปลี่ยนตัวลูกหนี้ทันที